นี่เราจะปั่นจักรยานเล่น ริมคลองแสนแสบกัน ไปครับ ชมวิวครับชมวิว ชมวิวคลองแสนแสบกรุงเทพ ชมวิถีชีวิต ในบ้านเรือนริมคลอง ตรงนี้เขาก็จะทำเป็น สำหรับ ให้คนเดินนะ มอไซค์ก็สามารถสัญจรได้มอไซค์จักรยานแต่รถยนต์นี่ไม่ได้ โทษนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวไว้ถ้วยหนึ่งนะ เจอคนรู้จักด้วย ขายก๋วยเตี๋ยว เออมีดอกไม้สวยที่บ้านนี้ จะมีอะไรให้ชมบ้างริมคลอง เนี่ยครับ ชาวบ้านก็สัญจรกันไปมา ที่เขาทำถนนไว้ให้ บรรยากาศตอนนี้ก็มีลมพัดครับ ถือว่าอากาศดีเลยไม่ร้อน รับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ มีร้านค้าด้วย อ๋อ ตรงนี้เป็นท่าเรือครับ อันนี้เป็นท่าเรือสำหรับ คนที่จะสัญจรทางเรือก็ มาขึ้นเรือตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปดู จอดจักรยานแป๊บนึง นี่ท่าเรือ ท่าเรือนี้รองรับผู้โดยสาร สูงสุดจำนวนยี่สิบคน นี่เรือมาพอดีเลยครับ อันนี้เป็นเรือโดยสารนะครับเรือโดยสารคลองแสนแสบ เนี่ย เวลาจะขึ้นเรือก็มาขึ้นมารอขึ้นตรงนี้ อ๋อถ้าไปทางนี้จะไปบางกะปิ แต่ถ้าไปทางนี้ก็จะเข้าเมืองไปประตูน้ำครับ คลองแสนแสบ ไปต่อครับ แม่ค้าครับ กาแฟแก้วหนึ่งครับ
กาแฟเย็นนะคะ
ครับ มาถ่ายรูป คลองแสนแสบเล่น
คลองแสนแสบรีสอร์ทเหรอ
ครับ พี่ทางนี้มันไปไหนอ่ะ
ไป
ถ้าถ้าไปทางนี้ไปทางไหนไปไหน
มันก็ ไหนอ่ะ จะไปไหนล่ะมันมันได้แค่ตรงนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ไปไหนผมถามไม่ใช่
มันมันไปได้สุดจนนู่นเลยประตูน้ำเลยนะ
อ๋อ
มันจะขาดช่วงขาดตอนนั่นแหละ
อันนี้เข้าเมืองเหรอทางนี้ไปไหน
ทอดไปบางกะปิแล้ว
อ๋อ
ถึงประตูน้ำแหละแต่เพียงแต่ว่าจักรยานน่ะพอไปได้
จักรยานนี่ก็ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ไปได้ แต่ก็จะยกเอามันก็จะมีขั้นขั้นอยู่เหมือนกันแหละ
อ๋อ
ตรงไหนมีสะพานแค่นั้นแหละ เอาอะไรจ๊
เตี๋ยวเรือริมคลอง ช่วงนี้สถานการณ์โควิดในประเทศไทยก็ ก็ยังมีการระบาดอยู่ ถือว่าก็หนักอยู่ ก็เลย ผมก็เลยไม่ได้เดินทางไปไหนไกลช่วงนี้ อยู่แต่ในกรุงเทพ ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลย ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ออกเหมือนกัน ปั่นจักรยานเล่นครับ ก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะ ถ้าออกมาข้างนอกต้องใส่ตลอด เพื่อป้องกันตัวเอง แล้วก็ มันเป็นมาตรการป้องกัน โควิด สิบเก้า นะ นี่ตรงนี้มีสะพานข้ามคลองด้วยครับ ตรงนี้เป็นมัสยิด ดารุนมุ ซีเนนบ้านดอน แสดงว่าแถวนี้ต้องเป็นชุมชนอิสลาม จอดจักรยานไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้มีสะพานข้ามคลอง สะพานสำหรับคนเดินข้ามคลองด้วย เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูข้างบนครับ สะพานข้ามคลองแสนแสบไปอีกฝั่งหนึ่ง มีเรือมาพอดีครับ เรือโดยสาร นี่น่าจะมาจากบางกะปิ มา มา มาจากบางกะปิ มุ่งหน้าไป ไปทางประตูน้ำ เรือโดยสาร เรือโดยสารคลองแสนแสบ ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชน ชุมชนอิสลาม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แหละ พบกันใหม่ ในการเดินทางครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ